สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นของคุณสุชิน คุณสุชินเล่าว่าเขาเกิดในเมืองพุทธศาสนา อายุของเขาก็เพิ่ง สิบห้า ปี แต่คุณทราบไหมว่า แม้ผมจะอายุเพียงน้อยนิด ผมก็ได้สร้างอกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่มาแล้ว บาปอันเกิดจากการกระทำของผมมันประทับแน่นตราตรึงอยู่ในหัวใจของผม ถึงชั่วชีวิตนี้ดับลง ผมก็ไม่อาจจะลืมเลือนไปได้ แม้ผมจะพยายามวิ่งหนีรอยบาปอันนี้ ด้วยการประกอบกุศลกรรม แต่ผมคิดว่าคงไม่สามารถหนีได้ ผมกำลังวิ่งหนีกรรมครับ ผมละเลยศีลห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงข้อเดียวเท่านั้น คือข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการทำลายชีวิต ข้อเดียวเท่านั้น ข้อเดียวจริงๆ โดยไม่ได้มีเจตนา และไม่ได้ตั้งใจ หรือคิดไว้ก่อนเลย ผมไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับ แต่ผมฆ่าคน ฆ่าคนซึ่งเป็นน้องในไส้ของผมเอง เหตุการณ์ล่วงเลยมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว แต่ผมยังจำเหตุการณ์วันอุบาท วันโลกาวินาศที่อุบัติขึ้นในชีวิตผมได้ดี ติดตามผมมาจนทุกวันนี้ ผมจะเล่าให้ท่านฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ประกอบอาชีพหาซื้อของเก่ามาขาย และเลี้ยงหมู เมื่อผมเกิดมา พ่อแม่ก็รักผมมาก ต่อมาไม่นาน แม่ก็ให้กำเนิดน้องชายอีกคนหนึ่ง หน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู ผิวขาวเหลือง ซึ่งผิดกับผม ซึ่งมีผิวที่สีดำสนิท พ่อแม่ให้ความรักแก่ลูกเสมอกัน แต่ชาวบ้านแถวนั้น รักและเอ็นดูน้องผมมาก เมื่อน้องผมเติบโตขึ้น ตอนอายุสองขวบ เขาช่างพูด ช่างจดจำ และมีความสามารถมาก เขาเป็นตัวตลกของครอบครัวเรา ผมเองก็รักเขามาก ตอนเย็นๆ ผมชอบพาน้องไปเล่นกองทรายกองดินหน้าบ้าน ถึงเวลาค่ำๆ โพล้เพล้ คาดคะเนว่าแม่ทำอาหารเย็นเสร็จแล้ว จึงพากันกลับไปอาบน้ำ รับประทานอาหาร เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร ก็คุยกันเล่น หยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ชีวิตครอบครัวก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนั้นผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตั้งแต่เช้า ทั้งๆที่ไม่มีอะไรที่จะไม่สบายใจ ทำอะไรผิดผิดถูกถูก งกงกเงินเงิน บรรยากาศรอบตัว รู้สึกเหงาง้อย อย่างบอกไม่ถูก วันนี้ผมไม่ได้ตามพ่อออกไปหาของขาย ส่วนน้องของผมตามพ่อไป แม่ไปบ้านญาติ ตอนเย็นๆถึงจะกลับ ผมต้องอยู่เฝ้าบ้าน ไม่รู้จะทำอะไร ตามประสาเด็กซน จึงได้ไปค้นข้าวของในบ้าน เพื่อสำรวจดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจ จะเล่นได้บ้าง ก็ปรากฏว่าสิ่งของที่น่าพอใจ และผมสนใจมากเป็นพิเศษนั้น คือปืน มันเป็นปืนลูกซองของพ่อ ซึ่งซื้อมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง เพื่อนของพ่อนำมาขายไว้ เนื่องจากเขาร้อนเงิน และอีกอย่าง คือไกปืนแข็งมาก ยิงไม่ค่อยออก พ่อเห็นว่ามีปืนไว้ก็ดี เป็นการป้องกันตัว ปืนก็ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ แต่จิตใจของพ่ออยากจะช่วยเหลือเพื่อนมากกว่า เมื่อพ่อซื้อแล้ว พ่อก็ไม่เคยสนใจ วางไว้ตรงชั้นหน้ากระจก ผมลูบคลำมันอย่างพึงพอใจ ลองยิงแล้ว ทำท่าอย่างพระเอกในภาพยนตร์โทรทัศน์ ผมเคยพาน้องไปนั่งดู ไกปืนแข็งมาก ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ออก มัวเพลิดเพลินอยู่ จนกระทั่งเย็น พ่อและน้องก็กลับมา หน้าตามอมแมมทั้งพ่อและน้อง ครู่ใหญ่ แม่ก็กลับมา พร้อมทั้งซื้ออาหารสำเร็จรูปมาเลย แม่บ่นว่าไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ จิตใจไม่เบิกบาน เลยไม่อยากจะทำกับข้าว รถจักรยานของพ่อก็ยางรั่วทั้งสองล้อ พ่อจึงต้องนั่งซ่อมอยู่หน้าบ้าน แม่ก็ไปให้อาหารหมู ส่วนผมก็พาน้องขึ้นไปบนบ้าน น้องก็ไปนั่งเล่นตัวการ์ตูนที่แกชอบ อยู่ตรงหน้าประตู ผมเข้าไปหยิบปืนมาดูอย่างใส่ใจ ตั้งใจพิจารณาดูว่าเขาใส่ลูกปืนด้านไหน ยิงแล้วจะออกตรงไหน ด้วยความสงสัย ผมลองเอานิ้วแตะที่ไกปืน แล้วเหนี่ยวไกดู คุณพระช่วย ให้ตายเถอะ ผมได้ยินเสียงดังโป้ง ผมตกใจทิ้งปืนทันที อะไรกันนี่ ผู้ใหญ่ตั้งหลายคนลองเหนี่ยวไกปืน ยังยิงไม่ได้เลย แต่นี่ผมเพียงแค่แตะเท่านั้น พ่อและแม่ของผมวิ่งขึ้นมาดูด้วยความตกใจ ผมนึกว่าพ่อแม่จะมาด่ามาตีผม ที่ไหนได้ เขาวิ่งไปหาน้องของผม ซึ่งนอนอยู่ เลือดกระจายเต็มศีรษะ ผมตกใจเป็นครั้งที่สอง นี่ผมยิงไปถูกน้องหรือนี่ ผมทำไปแล้วครับ น้องผมก็ตายคาที่ กระสุนปืนเฉี่ยวเอากะโหลกศีรษะเปิดขึ้น มันสมองไหลออกมา ผมตกใจแทบสิ้นสติ ยังไม่ทันจะทำอะไร พ่อก็ตรงดิ่งมาที่ผม หน้าตาของพ่อขณะนั้นทะมึงตึงตาแดงก่ำ กรามขบกันเป็นสันนูน หน้าเขียว คราวนี้ล่ะครับ ผมโดนทั้งหมัด ทั้งศอก และแข้ง จนไม่รู้อะไรเป็นอะไร พ่อเตะผมจนสลบไปตรงนั้นเอง ฝาบ้านพังไปแถบหนึ่ง ชาวบ้านแถวนั้นวิ่งมาดู แม่นั่งร้องไห้แทบเป็นแทบตาย ไม่อีนังขังขอบอะไรกับผมเลย ชาวบ้านอดสงสารไม่ได้ จึงได้พาผมไปส่งโรงพยาบาล ผมลืมตาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พอผมรู้สึกตัว นึกลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำไมผมจึงไม่ตายตามน้องไปเสียนะ จะมีชีวิตอยู่ทำไม ผมฆ่าน้อง ผมฆ่าคน จิตใจของผมไม่สงบเลย หวาดผวาไปหมด ความรู้สึกของเด็กหกขวบในขณะนั้น คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ แม่มาปลอบใจผม และรับผมกลับบ้าน แม่บอกว่าพ่อโดนตำรวจปรับ ฐานมีปืนเถื่อน ส่วนน้องนั้นตายฟรี เนื่องจากเอาความผิดทางกฎหมายกับผมไม่ได้ เพราะอายุน้อย อยู่ในวัยที่ไร้เดียงสาอยู่ พ่อเสียใจแทบจะเป็นบ้า ผมถึงแม้จะเป็นเด็ก ผมก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ระทึกขวัญนนี้เลย เพราะตั้งแต่นั้นมา พ่อก็เกลียดผม ด่าหาว่าผมเป็นศรีธนญชัยกลับชาติมาเกิด พ่อไม่รักผมเลย ส่วนแม่นั้นดูเฉยๆเรื่อยๆ ผมกลายเป็นคนเงียบขรึม เศร้าใจ หวาดระแวง ไม่ค่อยคบเพื่อนเสียแล้ว บางครั้งผมก็เกิดความโมโหความน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อด่า ผมก็ไม่รู้จะไประบายความโมโหกับใคร เห็นลูกหมาตัวหนึ่งมันร้อง ผมจึงจับมันยัดเข้าไปในท่อน้ำ กดคอมันลงไป กดลงไปให้มันหายโมโห จนกระทั่งลูกหมาตัวนั้นตายไปกับมือ เมื่อฆ่ามันไปแล้ว ผมจึงรู้สึกตัวและเสียใจ คิดว่าจะไม่ทำเช่นนั้นอีก เวลาผ่านไปสองปี พ่อและแม่ได้พบพระธุดงค์องค์หนึ่งมาปรากฏอยู่ใต้มะม่วงข้างบ้าน พ่อและแม่ได้นำอาหารไปถวายพระทุกวัน พระธุดงค์นั้นก็สั่งสอนธรรมะให้ ผมสังเกตเห็นท่านทั้งสอง สงบจิต สงบใจได้มาก เห็นท่านนั่งสมาธิ และก็สอนให้ผมนั่งด้วย ก่อนที่เรา พ่อ แม่ และลูก จะนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้ทั่วจักรวาล ผมชอบมาก เพราะทำให้จิตใจผมสงบ และสดชื่นมากขึ้น ผมรู้สึกว่าผลกรรมจะติดตามผมมาเร็วเหลือเกิน เห็นชัดๆในชาตินี้ทีเดียว คือผมมักจะประสบอุบัติเหตุที่ทำให้ศีรษะแตกอยู่บ่อยๆ หลังจากที่น้องตายแล้วสองปี ผมอายุย่างเข้าเก้าขวบ เดินอยู่ดีๆ ก็พลัดตกบันได เหมือนมีคนผลัก ศีรษะกระแทกกับถังน้ำ แตกเลือดไหลอาบหน้า ไปโรงพยาบาลเย็บเสียสี่เข็ม ผมก็คิดว่าน้องคงมาทวงหนี้กรรมเสียแล้วครับ ผมยอมชดใช้กรรมให้น้อง จะทำอะไรก็ไม่ว่า จะเอาชีวิตไปผมก็ไม่ว่าครับ แม่ตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คลอดออกมาเป็นหญิง แม่บอกว่าเขาเป็นน้องผมที่ผมฆ่าเขาตาย แล้วมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง แปลกไหมที่น้องใหม่เพิ่งเกิดวันเดียวกับน้องของผมตาย เพียงห่างกันสามปีเท่านั้น เขามาทวงหนี้กรรมจริงๆครับ ตั้งแต่เขาเกิดมา เขามักทำร้ายผม ให้มีแผลที่ศีรษะอยู่เป็นประจำ จนสมองผมชักจะแย่ลง ตอนนี้สมองเฉื่อยชา คิดอะไรไม่ค่อยทันกับคำพูดที่จะออกไป พ่อแม่ไม่ค่อยรักผมเท่าที่ควร เมื่อมีน้องใหม่ ญาติญาติของผมก็มักจะด่าผมอยู่เสมอ ถึงเรื่องเก่าๆ ผมพยายามจะลืมให้หมด แต่ก็ไม่เคยลืมได้เลย ครอบครัวของเราก็ปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาอยู่เป็นปกติทุกวัน พยายามสร้างบุญสร้างกุศล ขณะที่เขียนเรื่องนี้ ผมอายุได้สิบห้าปี ผมเคยบวชเณรภาคฤดูร้อน อุทิศส่วนกุศลให้น้องผม ผมคิดว่าเมื่อผมมีอายุครบบวชเป็นภิกษุได้ ผมจะบวชชดใช้กรรมให้แก่น้อง และลูกหมาที่ผมฆ่าตาย แม้จะใช้กรรมไม่หมด แต่ได้ใช้บ้างผมก็พอใจครับ ผมยังไม่ทราบว่าชะตาชีวิตในอนาคตจะเป็นเช่นไร จะมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาทวงหนี้กรรมอีกสักกี่ราย แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็จะได้ยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดไป